ครั้งแรกนวัตกรรมเปลี่ยนโลกใหม่เครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก ออกแบบห้องเผาไหม้ใหม่แบบ Clothoid Curve ให้การหมุนวนของอากาศเป็นไปอย่างต่อเนื่องทั่วถึงทั้งห้องเผาไหม้ทำให้น้ำมันผสมกับอากาศได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นลดจุดบอดการเผาไหม้บนหัวลูกสูบได้ดีกว่าลูกสูบทั่วไป ทุกๆอนูน้ำมันจึงส่งเป็นพลังได้อย่างเต็มที่ ใหม่หัวฉีดเคลือบสารพิเศษเพิ่มความแข็งแกร่งทนทานขั้นสุด พร้อมระบบฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูง Multi Injection ให้จังหวะการฉีดแม่นยำและละเอียดกว่าช่วยให้ประสิทธิภาพในการเผาไหม้ดียิ่งขึ้น ลูกสูบออกแบบเยื้องสูงพร้อมเคลือบสารพิเศษ graphite coating เพื่อลดแรงเสียดทานเอกลักษณ์เฉพาะ Isuzu ใหม่ประกับก้านสูบแบบ High Strength Fracture Split ลดการขยับตัวของประกับก้านสูบทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยลดแรงเสียดทานได้ดีเยี่ยม ใหม่ VGS Turbo แบบ Zero Gap พัฒนาล่าสุดปรับครีบใบพัดเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานช่วยให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีขึ้นในทุกรอบความเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนช่วยลดอุณหภูมิเพิ่มมวลของไอดีก่อนเข้าสู่ห้องเผาไหม้ทำให้การเผาไหม้เปี่ยมพลังเต็มสมรรถนะยิ่งขึ้น ใหม่ระบบท่อร่วมไอดีแบบ Free Flow ออกแบบให้อากาศไหลเข้าห้องเผาไหม้ได้สะดวกยิ่งขึ้นให้การเผาไหม้สมบูรณ์แบบ กระเดื่องกดวาล์วแบบลูกกลิ้ง Roller Rocker Arm พร้อมระบบปรับตั้งระยะวาล์วอัตโนมัติ Hydraulic Latch Adjuster ลดแรงเสียดทานจากการหมุนของเพลาลูกเบี้ยวรักษาระยะห่างของวาล์วให้คงที่อยู่ตลอดเวลาเพื่อประสิทธิภาพของการเผาไหม้และยังลดค่าบำรุงรักษาได้อีกด้วย ชุดขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวด้วยเฟืองและโซ่ Timing Gear and Chain พร้อมระบบปรับความตึงโซ่อัตโนมัติใหม่ลดเสียงดังระหว่างการทำงานได้ดีขึ้น ใหม่ Oil Galleries ช่องกักเก็บน้ำมันเครื่องบริเวณเสื้อสูบ Roller Rocker Arm และ Timing Gear ช่วยส่งน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆได้รวดเร็วขึ้นให้เครื่องเดินเรียบทำงานได้ไหลลื่นตั้งแต่สตาร์ทเครื่องยนต์ ใหม่กรองน้ำมันเครื่องแบบเปลี่ยนไส้ได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ใหม่สายพานเครื่องแบบเส้นเดียว Single Engine Belt พร้อมระบบปรับตั้งความตึงอัตโนมัติขับเคลื่อนระบบระบายความร้อนระบบปรับอากาศระบบไฟชาร์จช่วยลดแรงเสียดทานได้ดีเยี่ยม ใหม่เกียร์เดินหน้า หก สปีด เพื่อตอบรับกับสมรรถนะเครื่องยนต์ใหม่ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power โดยเฉพาะทั้งแบบ manual และ automatic อัตราทดเกียร์ต่อเนื่อง เกียร์ หนึ่ง และเกียร์ สอง ให้กำลังฉุดลากสูง ออกตัวดีแม้บรรทุกหนัก ปลายแรงเร่งแซงได้ทันใจ พร้อมความประหยัดสูงสุดด้วยเกียร์ Overdrive ถึง สอง ตำแหน่ง คือเกียร์ ห้า และเกียร์ หก ใหม่ เครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power Less Friction มีค่าแรงเสียดทานต่ำสุด Less Weight น้ำหนักลดลงถึง หกสิบ กิโลกรัม Less Noise เครื่องเดินเรียบเงียบสุด Less ซี โอ ทู ค่า ซี โอ ทู ต่ำสุดเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัม ต่อกิโลเมตร ต่ำสุดในรถระดับเดียวกัน Less Maintenance ค่าบำรุงรักษาต่ำสุด แต่กลับให้สมรรถนะยอดเยี่ยมในทุกๆด้าน เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์รุ่นเดิม More Power แรงม้ามากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ More Torque แรงบิดมากขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ More Fuel Efficiency ประหยัดน้ำมันมากขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ More Durability ทนทานขั้นสุด More Environmental Friendliness เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุด ใหม่ เครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก